รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะตัวนี้จะเป็นเดทผ้ายืดวินเวฟนะคะพี่ของเราจะแต่งใช้อัดพิษด้วยด้านหน้านะคะพี่ลูกไม้เนื้อหนาแบบอย่างนี้เลยงานเกตขายส่งงานพรีเมียมเลยแล้วก็มีซับใหม่ตมูกไม้เนื้อหนาให้อย่างดีงานป้ายอย่างดีนะคะพี่แ้ะตัวนี้งานเป็นคอวีนะแขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวดนะช้กระโปรงอัดพิษสวยๆแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าลูกไม้เนะนื้อหนาอย่างดีแล้วก็มีซับในด้านหน้าเนื้อหนาอย่างดีนะคะส่วนด้านหลังนะเป็นผ้ายืดยูนเดสนะเป็นเป็นผ้าเทปตัวเดิมนะคะพี่เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ด้านหลังผ้าจะไม่มีซับในนะชุดเนื้อผ้าไ,ไม่ต้องรีดนะแล้วก็ชายอัดพีทให้อย่างดีเลยส่วนด้านหน้าลูกไม้เนะื้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่รุ่นนี้อ,อกหน้าผ้า50นิ้วความยาวชุดอยู่ที่41นิ้วนะเป็นชุดเดรสน,นะคะพี่เป็นฟรีไซส์มีไซส์เดียวเป็นทรงสุภาพปิดข่าวนะตัวเนี้ย นะนำอ,อกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยค่ะพี่จะอ,อกเล็กกว่าน,นี้ก็ใส่ได้นะตอนนี้เป็นฟิลใส่สบายๆนะคะรุ่นนี้ขอให้โปูสาหรับคนที่กดติดตามช่องว่าคะพี่ให้โปรแค่2 3 9พี่หาไม่ได้แน่นอนกับงานลูกไม้นอ้อย่างนี้นะให้โปรแค่2 3 9เท่านั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไล์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้ม ในกล้องเือที่แสงแล้วอยู่ที่กล้องของพี่เดี๋ยวเราจะมีรหัสไปต้งหมดตรงนี้นะคะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสแลตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสําคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะถ้าพี่จะรับสีนี้นะพี่ขอเรียกสีส้มชาะคะมีส้มเดียวเรียกสีชานะอบนะ้ผ้า50นิ้วความยาวชุด41บนิ้วสวยมากๆเลยค่ะให้แค่239เท่านั้นสีชานะคะพี่สีต่อไปค่ะถ้าพี่จะรับสีนี้ พี่เรียกว่าสีกรมนะคะพี่ดูดีๆนะสีเข้มกว่าจะเรียกสีกรมนะคะพี่และสีนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะพี่เรียกว่าสีฟ้าคามนะคะพี่ตัวนี้จะอ่อนกว่าเรียกสีฟ้าคามนะอกมาผ้า50นิ้วความยาวชุดอยู่ที่41นิ้วนะคะพี่239เท่านั้นฟ้าคามค่ะสีนี้นะพี่จะเป็นสีดานะคะพี่สวยมากๆเลยเก็บได้เก็บเลย แล้วต่อไปนะคะพี่ดูซับไม้ก่อนนะซับไม้เราจะเป็นสีเดียวกับตัวลูกไม้เนืนะ้อหนาให้อย่างดีไม่ต้องกลัวเลยสีนี้นะคะพี่จะเรียกว่าสีเขียวอมฟ้านะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีแดงค่ะเป็นสีแดงเล้วสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีแดงค่ะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะพี่และสีสุดท้ายค่ะถ้าพี่จะรับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะคะพี่ตัวนี้จะให้โปริแค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทแมวจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับพี่ตัวก็ไม่บอกเพิ่มค่ะรุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะพี่ผ้าดีมากๆเลยลูกไม้เนื้อหนาย,ยังดีแล้วก็อัดพิสสวยๆแบบนี้เลยให้โปรพี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นตัวนี้อกหน้าผ้าของเขาห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะคะตัวนี้ สวยๆแบบนี้เลยซับในเนื้อหนาอย่างดีนะน้ำตาลทองค่ะพี่สีต่อไปจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะตัวนี้นะสีนี้จะเป็นเขียวอมฟ้านะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยสีดำนะคะพี่เก็บได้เก็บเลยอกงาผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบเอ็ดนิ้วไม่สั้นเกินในยาวเกินนะสีดำ ใส่ได้ตลอดอยู่แล้วนะคะสีนี้จะเป็นสีฟ้าคามนะคะพี่ตัวนี้เป็นฟ้าคามนะถ้าอ่อนกว่าเป็นฟ้าคามนะคะพี่ถ้าสีเข้มกว่าตัวนี้พี่จะเรียกว่าสีกลมนะคะพี่ตัวนี้นะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะพี่สวยๆแบบนี้ได้ค่ะให้โฟพี่แค่สองสามเก้าเท่านั้น